อันนี้ท้องว่างคือผสมหรือยัง ท้องว่าง เปิดไว้เท่าไหร่ยังเห็น
20,000
20,000 ครับ ต่อรองได้ ข่าวดีอยู่ แม่ลูกเด้
37,000
ฮะ
ตามพ่อเทศ
เขาใหญ่เท่าไหร่นี่ ลูกแม่บ่ ลูกไผคือแดงกี่ครึ่ง
บดมันแดงละ
โอ้ โอ้ ลูกแดงจัดเลยครับ ลูกมัน ลูกสติงเล่ สูง 100 สูง 404 แม่มัน ลูกกับลูกแม่ แดงจัด บดเครื่องดำ ติดบด เอาเบอร์โทรยันไว้เขียนในเทศ เอาเบอร์โทรนำไผนี่ เอา
061
ว่าไป
169 2947
เอา มันๆ ครับ ขอบคุณครับ